จุ๊กกุ่ย Hobby World ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วจุ๊กกุ่ยตะลุยเกมครับผม วันนี้ฮะมีเพื่อนๆถามมาว่า Uncharted โฟร์ A Thief's End เนี่ย อ่าของที่ขายในไทยฮะ โดย บริษัท N Engine เนี่ย ข้างในเนี่ย มีโค้ดให้ไหม ครับผม ก็หลายคนก็ สงสัยฮะ ว่า จะมีเฉพาะในชุด อ่า Limited คือมันมีหมดสาม สามแบบ แบบแผ่นเปล่า แบบอ่า Limited แล้วก็ อีกอันนึงเป็น Limited ที่มี อ่า เขาเรียกรูปปั้นนะครับ รูปปั้นของ โมเดลของ พระเอกของเรานาธานเดรก ครับ คือจะมีสามชุด อันนี้วันนี้ผมได้มาเป็นชุดธรรมดาครับผม ก็คือ มีเฉพาะแผ่น ฮะ แต่ว่าถ้าลงทะเบียน กับทางร้านที่เป็น Authorized Dealer ครับผม ก็จะได้ อ่าโค้ดมาแล้วก็เอาโค้ดไปลงทะเบียนครับ ก็ได้ของแถมมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเรามารีวิวของแถมนี่ฮะ ในแผ่น ในกล่องฮะ ก็จะมีปกสองด้านครับ คือเป็นด้าน ด้านนอกนี่ อ่า เป็นโซนออลครับผม ข้างหลังเป็นภาษาไทยนะ สมบัติทุกชิ้นล้วนมีราคาของมัน ครับผม เป็นภาษาไทย ด้านในเป็นภาษาอังกฤษครับผม สามารถ สลับปกออกมาได้ เป็นโซนออลเหมือนกันทั้งสองปก โดย GameStart เดอะมอลล์บางกะปิ โซนโรงหนังฝั่ง Se-Ed ชั้นสี่ ห้อง C หก เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช GameStartShop โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ครับผมแล้วก็มีอ่า แน่นอนนะแผ่นเกมของของเขา ด้านในไม่มีโค้ดใดๆครับผม มีแต่อ่าใบ คำเตือนเฉยๆครับ มี น้องคนหนึ่งฮะ น้องนาโนบอกมาว่าใน โค้ดจะมีเฉพาะในชุด limited เท่านั้น ธรรมดาจะไม่มีแต่สามารถออนไลน์ได้หมด ส่วนนี้ครับเป็น อ่าลงทะเบียนล่วงหน้ากับ อ่าร้านที่เป็น Authorized Dealer ครับผม ผมลงทะเบียนที่ร้านพี่น้อง GameStart ครับผม ก็ได้ อ่ารางวัลมา Uncharted สี่ A Thief's End ครับผมเป็น เขาเรียกมักครับผมเป็นเป็นแก้ว ครับหน้าตาของแก้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เป็นอลูมิเนียมครับผมไม่หนา ไม่หนาครับผม เหมือนเหมือนแก้วตักตาม ตามร้านอ่า บะหมี่หมูแดงชายสี่มีมีเกี๊ยวอะไรครับ Pro Def คิว วี โอ ดี Licentia คืออ่านไม่ออกครับว่าภาษาอะไร Uncharted สี่ A Thief's End ครับผมแล้วก็ เป็นสีน้ำเงิน ทั้งใบ ก้นก็ไม่มีอะไรเงาเงาด้านในก็เป็นอลูมิเนียมครับผม มีเท่านี้พอดีว่าชุด limited ผมไม่ได้จองไว้เสียดายเหมือนกัน เห็นได้ข่าวว่าชุด limited ตอนนี้ราคาพุ่งด้วยครับ ฮะเล่นเกมกันให้สนุกครับผม Uncharted สี่ A Thief's End ใครที่สนใจเครื่อง bundle ฮะ limited ของ Uncharted สี่ A Thief's End ยังพอมีอยู่ครับผมรีบติดต่อไปนะครับก่อนที่จะหมด ขอบคุณมากครับ จุ๊กกุ่ยตะลุยเกมสวัสดีครับ